กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปสั้นด่าคนในแอปหาคู่ไป ก็มีคนเข้ามาตั้งคำถามผมว่า คนปกติเขาจะไม่เข้าไปในแอปหาคู่กัน เพราะในแอปหาคู่มีแต่คนไม่ดี คุณเข้าไปทำไม ครับ คุณช่วยบอกผมทีเถอะครับว่าแอปไหนบ้างครับ มีแต่คนดีๆ ไม่มีคนไม่ดี ถ้าโลกออนไลน์นี้มีแต่คนดีๆทั้งนั้นน่ะ มันคงจะดีไม่น้อยครับ Facebook เนี่ยก็คือขยะกองเบ้อเร่อ มีคนอยากไปนั่งอ่านขยะใน Facebook ครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พออ่านไปแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ยิ่งไอ้พวกคำคมบาดหูบาดหัวเนี่ย อ่านกันเหลือเกินครับคำคม แล้วคิดดูนะครับคำคมเหล่านั้นเอามาอ่านเพื่ออะไร เราน่าจะเอามาปฏิบัติด้วยได้ แต่เปล่าเลยอ่านแล้วก็ปล่อยผ่าน ใครดูอะไรก็ดูไปเถอะครับ ทีนี้ที่ผมเข้าไปนั่งเล่นแอปหาคู่ เข้าใจไหมครับคำว่าแอปหาคู่คืออะไร มันก็บอกอย่างชัดเจนคือการไปหาคู่ จะเป็นคู่ชีวิตหรือจะเป็นเพื่อนพี่น้องมันก็คือการหาคู่ แสดงให้เห็นว่าคนที่มาคอมเมนต์ยังไม่รู้เรื่องนะครับ คุณบอกว่าคนทั่วไปไม่เข้า หรือว่าคนปกติไม่เข้า คือคนที่เขามีความพร้อมทุกด้าน คือเขาหาคู่เสร็จแล้วเขามีครอบครัวแล้ว เขาคงไม่เข้าหรอกครับ เผลอๆ YouTube ที่เรากำลังนั่งดูกันอยู่เนี่ย เขาไม่มาเล่นด้วยซ้ำ หลายๆคนเขาไม่สนใจด้วยซ้ำ ช่องผมจะพูดอะไรไปเนี่ยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่มีใครเสียสละมาดูหรอกครับ ผมก็ไม่คิดนะ ว่าจะต้องมาทำคลิปในค่ำคืนนี้ เพราะสิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ย ผมอยากจะพูดจากใจว่า ผมเข้าไปเล่นแอปหาคู่เนี่ย ผมก็แค่เผื่อว่าบังเอิญมีคนที่เข้าไปเล่นอยู่ในแอปหาคู่น่ะ เขาเกิดมีความต้องการอยากจะสานสัมพันธ์ต่อ ในฐานะเพื่อนพี่น้อง หรือจะเป็นแฟนในอนาคต เขาอยากจะคุยด้วย ทีนี้การที่เราเข้าไปเล่นแอปหาคู่เนี่ย ผมเองเนี่ย ผมก็ไปเล่นอย่างนั้นแหละครับ เพราะไม่ได้คาดหวังเยอะว่าจะมีคนมาคุยด้วย แล้วก็บางทีเมื่อเราไม่ได้คาดหวังเยอะ ว่าเขาจะต้องมาคุยด้วย มันคืออะไรครับ ผมไม่ได้คาดหวังเยอะไง ก็เลยไม่เจ็บเยอะ พอในแอปหาคู่เนี่ยล้วนแต่โปรไฟล์หลอกลวงกันทั้งนั้น Facebook ก็เช่นกัน YouTube บางช่องก็เช่นกัน เพราะอะไรครับนำเสนอข่าวของรัฐบาลแจกเงิน แต่ไปเอาอีกเรื่องมาลง นะ บ่อยไป ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ คุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงน่ะโดนไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ถ้าฟ้องร้องกันจริงๆอ่ะหมดทั้งประเทศยังไม่รู้จะจบหรือเปล่า เรื่องของการที่มียูทูบเบอร์สายดำเลยดีกว่า เอาข้อความของคุณอนุวัฒน์ไปลงในช่องเผื่อ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ไม่เรียกว่าเรียกยอดวิวยอดไลค์นะ เรียก ส้นเท้าอ่ะ หมายความว่าไงครับ มันก็แปลเห็นบรรยากาศว่า ในโลกออนไลน์เนี่ยถ้าคุณบอกว่าแอปมีแต่คนไม่ดี แอปไหนล่ะครับมีคนดีบ้าง ตอบมาเลยครับ คุณหาให้ผมตั้งแอปสิ ผมอยากจะเข้าไปเล่นจังเลยแอปที่มีแต่คนดีๆไม่มีสัตว์ ไม่มีคนที่เป็นมิจฉาชีพไม่มีคนหลอกลวงอ่ะแอปไหนบ้างครับ คุณหาได้ไหมครับในโทรศัพท์เนี่ย ถ้าคุณหาได้คุณหาให้ผมสิผมจะเข้าไปเล่นนะ แต่มันไม่มีไม่ใช่เหรอ Facebook นี่คือขยะกองโตที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่ได้แก้ปัญหา ทุกวันนี้ใครจะโพสต์อะไรใน Facebook นี่ผมแทบไม่ค่อยได้ไปดูเลยอันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมานะ ดูก็น้อยมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยขยะล้วนๆคือเว็บพนันเต็มไปหมด ดูแล้วทุเรศทุรังคนนั้นก็พนันคนนี้ก็พนันเล่นเก่งกันเหลือเกินแตกเท่านั้นแตกเท่านี้ เว็บของผมนี่การันตีมีใบเซอร์ คนเล่นเขาต้องการได้เงิน คนเปิดเว็บก็ต้องการได้เงิน <coughs> คนเล่นต้องการชนะ แต่คนเปิดเว็บ ชนะโดยไม่ต้องการอะไร แค่เปิดเว็บตั้งไว้ก็มีคนไปเล่นเยอะแยะ เสร็จแล้วไงครับ มันก็ลามปามไปเรื่อยเปื่อยในโลกออนไลน์ ตรงนั้นก็เจอตรงนี้ก็เจอแม้กระทั่งเนี่ยที่พักพวกกันเข้ามานั่งดูโทรศัพท์ อีกอันหนึ่ง คือวัวชนครับ มันแฝงไปด้วยอะไร การพนันออนไลน์ครับ แล้วพนันออนไลน์ยังไงก็คือพนันวัวชนนี่แหละเข้ากลุ่มแทงพนันวัวชนซึ่งถามว่า ต่อให้เซียนมาจากไหนนะครับเก่งเหลือเกิน เก่งเอามากๆดูวัวเก่งแค่ไหนครับ มันก็แพ้อะไร ถ้าเกิดวัวมันจะไม่วิ่งสักอย่างมันจะไม่เล่นสักอย่าง มันจะล้ม โดยไม่มีเหตุผล ก็เกิดขึ้นได้ ทีนี้ถ้าบอกว่าในแอปหาคู่มันมีแต่คนไม่ดีใช่ไหมครับ แอปไหนล่ะครับมีคนดี แทบทุกแอปไม่มีคนดีเลย เราไว้ใจใครไม่ได้เลยในโลกออนไลน์ ที่ผมไปถูกมาเนี่ยคือเขามาขายของก็คือขายอะไร ขายหนังโป๊ที่เขาเล่นเอง ขายวิดีโอคอล พอเราไม่ซื้อเขาก็ด่าเรา ซึ่งเขาทำอย่างนั้นไปเนี่ยเขาไม่คิดว่าในอนาคต ตัวเขาเองเขาจะลำบาก ลำบากยังไงครับ ลำบากอย่างแรกคือ พอแก่ตัวลงไม่มีใครเอาทำภรรยา คือง่ายๆอ่ะไม่มีโอกาสมีผัวนะคนแบบนั้นน่ะ พอมานั่งขายหนังโป๊เนี่ยในวันนี้ แก่ตัวลงก็ไม่มีใครเอาเผลอๆผู้ชายที่เขาคิดได้ เขาไม่เลือก แต่ตัวเองเลือกเขาเนี่ยเจ็บเปล่าๆครับ ทีนี้คนที่มาดูผมแล้วคอมเมนต์บอกว่าเข้าไปทำไม ก็มันชื่อแอปหาคู่ไง ผมคนโสดผมก็เข้าไปเล่นไงครับ ผมไม่ได้คิดว่าผมเล่นแล้วผมจะต้องเจอนางฟ้าซะทีเดียว แต่ถ้าเจอจริงๆมันก็ดีเหมือนกัน ดียังไงรู้ไหมครับมาฟังตรงนี้ ผมคนหน้าตาไม่ดีนะต้องยืนยันก่อน ถ้าบังเอิญนางฟ้ามาเจอผมแล้วเขาพาไปอยู่ด้วย แล้วเขาไม่ได้บังคับให้ผมเลิกทำ YouTube ตรงนี้ เขาแค่ต้องการให้ผมทำตัวให้เข้ากับเขาให้ได้ที่สุด ผมจะปั่นจักรยานก็ปั่นไป ประโยชน์คืออะไรครับ ถ้าเขาไม่ได้บังคับอะไรผมมากมายและผมพอที่จะเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิตเขาได้ก็คงจะดีไม่น้อย แต่ผู้หญิงสมัยนี้ครับ เขาเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าการมีสามี เพราะเขามองว่าสามีคือภาระที่ไม่คุ้ม ถ้าได้คนรวยเขาก็ถือว่าตกถังข้าวสารไป ถ้าได้คนไม่รวยก็ซวยไป อีก เพราะจะมีผู้หญิงสักกี่คน ที่สนใจอยากจะเลี้ยงผู้ชายไปตลอดชีวิต โดยที่ตัวเองไม่ได้อะไร แถมเหนื่อยเปล่าด้วย จริงไหมครับ พูดมาถึงตรงนี้หมายความว่าไง ผมบอกตรงๆนะว่า ทุกแอปที่เราเล่นน่ะไม่มีคนดีอยู่หรอก มีแต่คนหาผลประโยชน์ทั้งนั้น เอาใกล้ๆตัวตรงนี้เลยดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าใน YouTube ตอนนี้ ยังมีการทำในสิ่งที่ผิดกฎกติกาหนึ่งอย่างอยู่หรือเปล่า อะไรคือการทำผิดกฎกติกาครับ กฎกติกาที่ว่าก็คือ ยังมีคนไปปั่นยอดวิวยอดไลค์ ปั่นยอดผู้ติดตามยอดชั่วโมงอยู่ไหม ถ้ายังมีคนทำ ผมกราบตรงนี้เลยนะครับ ขอกราบเลยอย่าไปทำเถอะครับ คุณรู้ไหมครับการที่คุณมียอดวิวยอดไลค์อย่างรวดเร็วเนี่ย 1,000 คนคุณหาได้ภายในวันเดียว 4,000 ชั่วโมงคุณสามารถทำสำเร็จในวันเดียว นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะได้เงินนะครับ รวมอันนี้ด้วยวิดีโอสั้น 10 ล้านครั้ง โอเค คุณทำ3อย่างนี้ผ่านหมด เขาก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดอีกว่าคุณผ่านได้ยังไง คุณผ่านจากอะไร คนดูคือใคร ถ้าคนทำวิดีโอคือคนไทย แต่คนดูเป็นชาวต่างชาติ อันนี้แสดงว่ามันเป็นการทุจริต ถูกไหมครับ อ้าว อยู่ดีๆ คุณหาคน 1,000 คนเข้าช่องได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงวัน แถมไม่ถึงชั่วโมงด้วย ง่ายๆ คุณทำคลิปลงไป1คลิป แล้วไปฝากเขาปั่นยอดวิวยอดไลค์ให้ คนที่เข้ามาดูคุณคือใคร คือชาวต่างชาติหรือชาวไทย ถ้าเป็นชาวไทย คุณสามารถหาได้ไม่เกิน1วัน แล้วก็ยอดรับชม 4,000 ชั่วโมง คุณสามารถทำสำเร็จได้ภายใน1วัน คุณก็ส่งเขาเรียกว่าเลขบัญชีไป แล้วก็กรอกเอกสารที่เขาให้กรอกให้เรียบร้อย พอคุณกรอกเอกสารเสร็จส่งหมายเลขบัญชีไปเสร็จ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถทำสำเร็จนะครับ แล้วยอดของคุณ ยอดวิดีโอของคุณปังๆเนี่ย สมมติว่าคุณใช้เวลาแค่เดือนเดียวเนี่ย แล้วคุณผ่านกฎไปเลยเนี่ย คือจบครับ ไม่มีใครจะไปคัดค้านอะไรกับคุณ แต่ถ้าคุณยังใช้วิธีการไปอะไรนะ ปั๊มยอดวิวยอดไลค์ยอดซับ ปั๊มยอดนั่นนู่นนี่คือคุณกำลังโกงอ่ะ แล้วคุณโกงไปเพื่ออะไร ถ้าคุณอยากมีรายได้จากโลกออนไลน์อย่าง YouTube อย่าโกงสิครับ แล้วไอ้ร้านที่รับปั๊มยอดวิวยอดไลค์ทั้งหลายครับ พวกคุณน่ะกำลังหลอกคนอยู่ ทุกคนที่เข้าไปดูคุณน่ะ ขอให้คุณทำให้ เขามีความหวังว่าอยากจะได้ยอด เพื่อไปรับเงินจาก YouTube และจะได้มีรายได้ แต่รายได้มันจะมาต่อเมื่อคุณคิดได้ว่าทำวิดีโอให้น่าสนใจ เหมือนที่ผมทำตอนนี้ ถ้าทำวิดีโอไม่น่าสนใจ ยังไงก็ไม่มีคนดู แล้วยอดผู้ติดตาม 1,000 คนภายใน1ปี ยอดการรับชม 4,000 ชั่วโมง ภายใน1ปี ยอดการรับชมวิดีโอสั้น 10 ล้านครั้งภายใน1ปี ทำให้ได้สิครับ ทำได้ก็เป็นประโยชน์ ผมเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์ บอกเลยเริ่มต้นจากศูนย์ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผมต้องกราบขออภัย ถ้ามีใครรู้ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงทุนเอามากมายเลยคือ Wi-Fi ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย ผมไม่ได้ลงทุนเรื่อง Wi-Fi แต่ผมก็เริ่มต้นจากศูนย์ เพราะช่องผมไม่ได้เริ่มต้นจากคนติดตามเลยนะครับ ยังไม่มีคนรู้จัก ผมเพิ่งจะมีคนรู้จักเมื่อเดือนตุลาคมปี 65 แล้วจากนั้นมาก็ค่อยๆมีคนติดตามมาเรื่อยๆ ผมยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะทำนะครับ แต่วันนี้ที่ผมมาพูดหลักๆก็คือ ผมเห็นคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์มาบอกว่า คนปกติ เขาไม่เข้าไปเล่นกัน คุณเข้าไปทำไม ในนั้นมีคนไม่ดี งั้นคุณเล่น YouTube เล่น Facebook เล่นแอปต่างๆในโทรศัพท์ คุณช่วยหาแอปที่มีแต่คนดีๆหน่อยสิครับ ให้ผมดู หรือการที่คุณมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการอะไรนะ ให้ผมไปดาวน์โหลดแอปทีวีใช่ไหมมาลงในโทรศัพท์ เพื่อจะได้ดูรายการสด นั่นไม่ใช่ วิธีการแก้ปัญหา เพราะรายการที่ผมอยากดูมันดูสดไม่ได้ เนื่องจากอะไร ผมอาจจะไม่มีเวลาในการดูสด ทีนี้ผมอยากดูย้อนหลัง ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ ผมก็ดูย้อนหลังไม่ได้เพราะบริษัทขาดทุนก็เลยไม่เอามาลงใน YouTube ไง พอไม่ลง YouTube เสร็จปัญหาตามมาคือ ผมก็ไม่รู้จะไปดูยังไงย้อนหลัง ชอบนะรายการทำอาหารลง YouTube เนี่ย ที่เป็นการแข่งขันของบริษัทเฮลิโคเนียเนี่ยชอบจริงๆ แต่ก็ดูไม่ได้ เมื่อดูไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ผมก็ต้องไปเสียเงินให้กับ แอปพลิเคชันอย่าง Netflix บ้างอะไรบ้าง ซึ่งถ้าหากว่าผมไปสมัครจริงๆแล้วไม่ได้ดูล่ะ เสียเงินเปล่าไหม ก็เปล่าอีก มันกลายเป็นว่ารายการที่เราควรจะได้ดูเทปย้อนหลังทาง YouTube กลับไม่ได้ดู ตรงนี้ไม่รู้ว่าบริษัทเขาแก้ปัญหาให้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ลำบากครับ เพราะผมเองก็อยากจะไปดูอย่าง มาสเตอร์เชฟตอนล่าสุดที่เขาเอาเชฟระดับ เขาเรียกว่าดังๆอ่ะมาแข่งกันในรายการอ่ะ ก็ไม่ได้ดู หรือตอนนี้มี ครัวนรก Hell Kitchen ซีซั่น2ก็ไม่ได้ชม สรุปคือใน YouTube ก็ไม่ได้ดู แล้วอีกประมาณ2เดือนข้างหน้า คือเดือนธันวาคม ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกม ผมจำชื่อครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าจำได้บอกด้วย โดยมีเจ้าภาพคือกรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา ในกีฬาซีเกมคนปกติ แต่กีฬาของคนพิการจะจัดที่จังหวัดนครราชสีมา ทีนี้ปัญหามีอยู่ว่า เราอยู่ในยุคออนไลน์ที่ทุกอย่างทันสมัยหมด แต่ผมก็ไม่สามารถดูการถ่ายทอดสดกีฬา ผ่านมือถือได้อย่างง่ายๆ เพราะมันติดลิขสิทธิ์ ผมคงต้องไปซื้อโทรทัศน์ ราคา 2,000 กว่าบาทมาตั้งไว้1เครื่อง เผื่อว่าผมได้มีโอกาสดูข่าวดูอะไรบันเทิงอย่างอื่นด้วย แล้วก็ได้ดูผลการแข่งขันกีฬา ระดับนี้ด้วย หรือแม้กระทั่งในอนาคต ถ้าโทรทัศน์ยังมีความสำคัญอยู่ ผมคิดว่าครั้งต่อๆไปอาจจะได้ชมฟุตบอลโลก หรือกีฬาโอลิมปิกที่ถ่ายดึกๆได้ด้วยอีกนะครับ เพราะว่า ทางโทรทัศน์ของประเทศไทยเนี่ยยังไม่คิดค่าลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น เพียงแต่มันเป็นระบบดิจิตอลเท่านั้นเอง เนี่ยเห็นไหมครับ มีโทรศัพท์ทันสมัยจริง แต่มาติดเรื่องลิขสิทธิ์บ้าบอเนี่ย กับเรื่องความขาดทุนของบริษัทเนี่ย ทั้งๆที่คนดูเนี่ยไม่ได้ขาดทุนแม้แต่บาทเดียว ดูรายการทำอาหารย้อนหลังได้ คอมเมนต์ได้ ให้กำลังใจได้ กดติดตามได้ แต่สุดท้ายทางบริษัทเลือกที่จะไม่ลงเพียงเพราะขาดทุน พอบริษัทขาดทุนปั๊บ คนดูก็อดดูไป หลายๆคนเขาก็บ่นให้ฟังว่าในต่างประเทศเขาก็ดูไม่ได้ YouTube ก็ไม่ลงให้ และจะมีช่อง YouTube ไว้ทำอะไรครับ ลงเป็นตอนสั้นๆเป็นน้ำจิ้มเหรอครับ ก็คงไม่สนุก เนี่ยประมาณนี้ที่ผมมานั่งคุยกับเพื่อนๆ ก็เหมือนกันกับที่คุยกันตอนต้นเรื่องของแอป คุณบอกมีแต่คนไม่ดี ถ้าคนดีมาเล่นแอป คนดีของคุณคือใครครับ เหมือนกันกับตอนนี้ครับ ที่ผมพูดถึงว่าแปลกดีนะ แปลกยังไงรู้ไหมครับ คุณทักษิณติดคุก อ่ะ ขอพูดไปถึงการเมืองนะ คุณทักษิณติดคุก พี่น้องเสื้อแดงไปนั่งกินข้าวหน้าเรือนจำ ไปนั่งให้กำลังใจท่าน ท่านไม่ได้ตายครับ ท่านไม่ได้หนีไปไหน ท่านอยู่ในคุก ครบปีท่านออกมาค่อยไปให้กำลังใจท่านก็ได้ อันนี้ไปนั่งอยู่หน้าเรือนจำให้กำลังใจท่านเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต โอ้โห เรียกว่าทำเละเทะ ลูกหลานตัวเอง ญาติพี่น้องตัวเองครับ ไม่เคยคิดที่จะไปทำแบบนี้มั่งเลยอ่ะ เขาติดคุกก็ติดไปสิ อาย ไม่ไปเยี่ยมหรอก บางคนตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกเลยติดคุกกูไม่เอานะ คนขี้คุกไม่ชอบ เหมือนแม่ผมอันนี้เล่าส่วนตัวเลยนะ เพื่อนวิ่งมาที่บ้าน มาที่หน้าประตูบ้านแล้วมาบอกแม่แม่ ลูกชายแม่ติดคุก พี่ชายผมอะแกไม่ไปเยี่ยมนะครับ แกไม่ได้ไปรักไปอะไรมันไม่สนใจด้วยซ้ำ คือไม่สนน่ะติดคุกก็ติดไป แกไม่ไปเยี่ยมเลย แต่แกมาให้อภัยตอนหลังที่พี่ชายผมมีครอบครัวเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ขนาดแม่ผมเองยังคิดได้ ถ้าเกิดว่าแม่ผมยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้คงจะเท่าไหร่ได้แล้วล่ะ เลข7เลข8แล้วมั้งตอนนี้แม่ผมก็ไม่อยู่แล้ว คือผมอยากจะบอกคนเสื้อแดงว่าช่วยมีสตินิดนึง แล้วพอนายกไม่ลงไปช่วยน้ำท่วมใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีใครด่า รู้ไหมครับทำไมถึงไม่มีใครด่า เขาอาจจะไม่ชอบนายกก็ได้เลยไม่ด่า คุณแพทองธารก็เลยไปขโมยซีนนายกซะ ด้วยการเข้าไปให้กำลังใจพี่น้อง ที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วม แต่ในตอนที่ตัวเองเป็นนายก ก็ไม่เห็นลงไปแบบนี้เลย ไปก็ไปตอนน้ำลดแล้ว รอให้ทีมงานของอาสากู้ภัยเขาทำงานเสร็จก่อนค่อยเข้าไป สสก็เป็นงั้นแล้วครับ ตอนนี้นายกไปที่ชายแดนไทยเขมร ผมก็ไม่รู้นะว่าไปทำไม เพราะฉะนั้นผมก็พูด ตรงนี้ได้ไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ก็เห็นว่านายกเนี่ย อดีตนายกเนี่ย เขาไปช่วยน้ำท่วมเนาะก็ไม่อยากวิจารณ์เยอะ เพราะว่าไปได้มากสุดก็แค่ให้กำลังใจแหละครับทำอะไรมากกว่านั้นคงไม่ได้ ส่วนคุณอนุทินไปที่ ชายแดนใช่ไหมครับ ไปคุยกับทหาร ก็มีคนโยงเรื่องว่าคุณอนุทินจะเปิดด่านทั้งนั้นที่คุณอนุทินก็ยังไม่ได้เปิดด่าน แล้วตอนนี้ถ้าเปิดด่านไปคนที่เดือดร้อนก็คือใครไม่รู้ แต่ปิดด่านคนที่เดือดร้อนคือกัมพูชา เอาเป็นว่า เนื้อหาของคืนนี้มัน น่าจะหลายเรื่องรวมๆกันนะครับ แล้วก็ผมขอพูดเรื่องสุดท้ายเลยดีกว่า ถึงคุณลีน่าจังแล้วกันที่มีคนพูดถึง ก่อนหน้านี้เคยด่าท่านทักษิณใช่ไหมครับ เคยด่าตระกูลชินวัตรใช่ไหมครับ วันนี้ทำไมเปลี่ยนใจเข้าข้างเสื้อแดงล่ะครับ ไม่มีที่ไปหรือเปล่า ผมเองถ้าผมยังจะด่าทักษิณกับ ลูกสาว หรือน้องสาวทักษิณหรือญาติพี่น้องตระกูลชินวัตรทั้งหลาย ผมไม่เปลี่ยนใจนะครับ ผมด่าแล้วด่าต่อ ถ้าอยากให้ผมเลิกด่าก็ ช่วยไปบอก เกษตรกรชาวสวนยางนะครับให้ลดพื้นที่ในการปลูกยางด้วย ราคายางจะได้ขึ้น จริงไหมครับ ถ้าไม่จริงคุณมาเหยียบคอผมสิ คุณลองไปลดพื้นที่ในการปลูกยางสิ ลดให้ได้อย่างน้อย 50% ก่อน ทำได้ไหม ถ้าทำได้แล้วราคาน้ำยางยังตกอยู่มาเหยียบคอผมได้เลย ถ้า 50% แล้วมันได้ผล คุณก็ลดให้เหลือสัก 30% น่ะพอไหม ถ้า 30% แล้วราคาน้ำยางยังตกอยู่เหมือนเดิมมาเหยียบคอผมได้เลยครับ จาก100เนี่ยคุณลดให้เหลือ 30% ถ้า 30% ราคาน้ำยางไม่ขึ้น ผมไม่เหยียบคอครับ ทำไมเหรอครับ ลดพื้นที่ในการปลูกยางลงเนี่ย พอน้ำยางมันลดจำนวนลงเนี่ย ยังไงเสียโรงงานก็ต้องตั้งราคาสูงอยู่แล้วเพราะโรงงานอยากได้น้ำยางไปผลิตเพิ่ม แต่เรา คุมตรงนี้ไม่ได้อะ คุมพื้นที่ในการปลูกยางไม่ได้อะ เพราะเราแพ้ราคายางที่มันสูงไง พอราคามันสูงปั๊บก็แห่กันไปปลูกพอปลูกมากๆราคาตกตกก็ไปด่ารัฐบาล ซึ่ง เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นคนตั้งราคาน้ำยาง ด้วย นั่นคือรัฐบาลชุดหลังๆที่ผ่านมา แต่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยตั้งราคาน้ำยางที่200 คนใต้ไม่กล้าด่าครับ สุดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือพรรค พลังประชาชนหรือพรรคไทยรักไทยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เลือกตั้งที่จะถึงนี้ผมก็คงไม่เสียเวลาไปคิดมาก ผมคงไม่กล้าให้ท่านทักษิณเหมือนเดิม อีกเรื่องที่ผมไม่กล้าให้เพราะอะไรครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่ยังไม่สามารถแจกได้ วันนี้ยังมีใครหลายคน ไม่กล้าพูดเรื่องนี้หรอกครับ เพราะไม่รู้จะพูดทำไมแล้ว มันไม่ทันแล้วด้วย คุณแพทองธารหลุดจากตำแหน่งไปแล้ว มีเวลาตั้งหลายเดือน แต่แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้ โทษ อเมริกา โทษสงครามไทยเขมร แต่ไม่โทษตัวเอง สุดยอดครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสมัยหน้า คุณจะเลือกต่อหรือไม่เลือกต่อ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ แล้วแต่พวกคุณครับ ดูวิดีโอผมแล้วคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามปกติ แต่ขอนิดนึงนะครับ ผมอยากให้ใช้คำที่มันสุภาพนิดนึง คลิปที่ผมลงไปทั้งคลิปสั้นคลิปยาวที่ผ่านมาที่อาจจะใช้คำไม่สุภาพ อันนั้นต้องกราบขออภัยคนดูไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้โลกออนไลน์เนี่ยมันมาแทนที่โลกเสมือนจริงไปทุกอย่าง ผมในฐานะคนทำวิดีโอที่ เปรียบตัวเองก็คือสื่อมวลชนประเภท ไม่มีใบประกาศนี่แหละ ผมเอาชนะคนที่มีใบประกาศคนที่เรียนวิชาชีพสื่อมา บางคนเรียนมาหลายปีอ่ะ หาข้อมูลเยอะนะการเป็นสื่อมวลชนเนี่ย ต้องมีข้อมูลหลากหลายด้าน ต้องมีข่าวรอบด้าน <coughs> ต้องกรองข่าว ถึงจะเอามานำเสนอเอามาพูดได้ แต่สื่ออย่างผมเนี่ย ดูแว็บเดียวก็รู้เลยว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด อันไหนพูดแล้วเดือดร้อนผมก็จะไม่เอามาพูดนะครับถ้าไม่จำเป็น โอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะขออนุญาต ลงคลิปเท่านี้แล้วกัน ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันมาได้เพราะอย่างน้อยๆนะครับ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจไม่พอ มันคือโอกาสที่จะต่อยอดให้ผมสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆได้อีกหลายคลิป เพราะตอนนี้เป้าหมายหลักของผมจริงๆแล้วคืออะไร ผมจะหยุดทำคลิปก็ต่อเมื่อหมดแรง นะครับ ไม่หมดแรงผมก็จะทำคลิปต่อไป ผมแค่ต้องการจะพยายามทำทั้งคลิปสั้นคลิปยาวในช่อง YouTube ช่องนี้ให้มีจำนวนเยอะที่สุด เท่าที่เยอะได้ เยอะกว่าคนไทยในประเทศทุกคนทำ ผมไม่จำกัดจำนวนปีไม่จำกัดจำนวนเดือนว่าต้องใช้เวลากี่เดือนนะครับ10 ปี 20 ปี 30 ปีถ้า YouTube ยังอยู่ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่า YouTube มันจะ ถึงทางตัน เมื่อถึงทางตันแล้ว YouTube ไปต่อไม่ได้จริงๆแล้วก็ <coughs> ถือว่าสิ้นสุดกันนะครับแต่ผมยังไงก็ไปต่อ แล้วก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้แก่ช่องใหม่ๆที่เพิ่งจะเกิดขึ้นใน ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้หรือคนที่ทำมาไล่เลี่ยกับผมและยังไม่ผ่านกฎกติกาด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองตอนนี้ ปี 2568 นี่ เข้าไป 3 เดือนกว่าแล้วครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎามายังไม่ครบ4ไม่ใช่ 4 เดียว เข้าไป 3 ปีกว่า ยังไม่ครบ 4 ปี เพราะว่ากรกฎาสิงหาตุลา ตุลานี่ก็ยังไม่ครบ 3 เดือนอยู่ดีครับ ประมาณ 3 ปีกว่าๆในการทำ YouTube ซึ่งประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ผมใช้เวลา 1 ปีในการผ่านกฎกติกาของ YouTube ด้วยวิธีการง่ายๆ อันนี้ผมมาแชร์นะครับ เริ่มต้นจากเรื่องที่สนใจก่อน พอสนใจเรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นมาทำ ทำแล้วคนดูชอบต่อยอดครับ เรื่องเดิมนั่นแหละ ต่อยอดต่อยอดต่อยอดเพื่อให้ยอดการรับชมเพิ่มเติม แล้วจากนั้นยังไงต่อ พอหลังจากยอดการรับชมเพิ่มเติม คนดูเห็นว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจกัน เข้ามากดติดตามกัน จะเป็นประโยชน์ ผมใช้เวลาปีเดียวในการผ่านกฎ บางคนอาจจะเร็วกว่านั้น บางคนอาจจะช้ากว่านั้น อันนี้ก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะสำเร็จกันเมื่อไหร่ แต่ผมเห็นใจหลายๆช่องที่ก็ไม่ได้ขยันน้อยไปกว่าผมนะ ก็ลงวิดีโออยู่สม่ำเสมอ แต่ยังไม่มี เขาเรียกว่าไง ยังไม่มีผู้ติดตามเพิ่มเติม ยังไม่ผ่านกฎกติกา แล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ายังไงอะ ยังไม่รู้จักคำว่าส่งหมายเลขบัญชีธนาคารไปให้กับ YouTube แต่ของผมส่งเอกสารอะไรไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ทาง YouTube แจ้งมา ผมเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงดอลลาร์ก็จะครบ100ซึ่งต้องขอบคุณคนดูอีกทีนะครับ เป็นโอกาสที่ผมจะได้มีโอกาสมาขอบคุณเพื่อนๆ ตรงนี้ดียังไง ขอบคุณเพื่อนๆเพื่อให้ตัวเองได้มีการทำวิดีโอต่อเนื่องนะครับ ใครเข้ามาดูตรงไหน ผมพูดอะไรผิดยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ ผมก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในส่วนของการที่ผมพูดผิดในคลิปวิดีโอนะครับ มีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะผมว่าน่าจะครบประเด็นในการพูดของคืนนี้แล้วนะ เอาเป็นว่าผมให้หมายเลขบัญชีธนาคารไว้เหมือนเดิม ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316-262-8972 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้นนะครับโอเคครับก็ยาวมามากพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้เนาะผมขออนุญาตจบคลิปเท่านี้แล้วกันครับมีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมจะไปรออ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับและไม่ต้องกลัวผมไม่ได้แค่อ่านผมตอบด้วยนะครับโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปต่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ